มีตัง ปลูกต้นไม้ หมาก็ยังอยากมาปลูกนำ
อาเลี้ยงมันนี่นั่นคุณเด้ อ้าวแล้วก็ไป มองนำมันเป็นเฮ็ดไปใส่ก็ไปนำราคา
อยู่ไสล่ะ เด้อมาเบิ่งปลูกต้นไม้เด้ออากาศดีมื้อนี้
ก็เลย มาหาเที่ยวจะคอยมานี่มานาอยู่ทาง
ฝนตก ฝนตก
ไปหา
ฝนตก ฝนตกอากาศครึ้มนะจ๊ะเพราะว่า ก็เลยจะเอาต้นไม้ลงดินซะหน่อย เพราะว่ารากเขาซอ โอ้ทะลุกระถางต้นไม้เลยนะจ๊ะ จมอย่างมีตัง เดี๋ยวเถอะ <laughs> อยากมาบึ่งอยากมายังงาฝน บ่อัน หาไล่รถก็เลยอันนั้น
พญานาคจะเลิกมันออกมาแบบนี้นะ
อันใด
คุณพริกพญานาคมันจะเลิกกันนะมัน
เออเดี๋ยวเอาออก
แบบที่มัน
เดี๋ยวจะเอาลงดินหมดนั่นแหละ เอาโอ้โหอย่างหนักเลยครับ โอ้ วางให้ตรงหน่อยนะเธอ เบี้ยว ซ้ายซ้ายขวาเธอแล้วแหละขวาเธอจะเป็นซ้ายฉัน เออเออ แล้วก็มาหันมาดูก่อนตัว เล็งให้มันดีได้เออ ตรงๆนะจ๊ะ อ๋อดินไหลเลยบ่ทีนี้ <laughs> ในกระถางมันไหลเลย โอ้เพิ่งเห็นเมื่อนี้เพิ่งสังเกตว่าต้นเนี่ยมันใบใหญ่เนาะ
เออ ต้นไม้ใหม่มันใบหน่อยๆว่า
บ่ได้เบิ่งบ่ได้สังเกตเลยฝนตกใส่ แป๊บเดียวใบบักใหญ่เนาะใหญ่อลังการมากเลย เอาขึ้นเอาใส่อีกให้มันพูนๆดินข้างนี้ยังไม่เต็มเลย แผนกสั่งการครับ ฝนก็ปล่อยๆ ตกตั้งแต่เมื่อคืน อย่างแรงโอ้ทับใบ ดินทับใบเอาออกหน่อย ใบนะเอาออกจากดินนะมันทับใบข้างล่างอะเห็นไหม ไม่มีแดดนะจ๊ะ ข้างกันนั้นจะปลูกอหย่าง ที่มันยืนต้นแล้วไม่มันบ่แพร่นะ อันบ่ ดินพญานาคบ่ ฟอกอากาศเด้ บ่
อิหยัง
ขุดอีกหลุมหนึ่งอ่ะ
ฮะ
ขุดอีกหลุมหนึ่งอ่ะ
ใส่หยัง
ต้นพญาไอ้ลิ้นพญานาคว่ะ เอาแม่อย่าไปดึงเขาแบบโอ้โอ้ยโอ้ยยาย เดี๋ยวก็เก็บคิง
พญานาค
เอออีกตัวหนึ่ง แต่ว่าแพร่อยู่เด้ ลิ้นพญานาคแพร่แต่ว่าเขาแค่เพียงเอวนี่แหละ มีตัง
แค่แล้วเนาะ
หึ
แค่แล้วดิน
เธอออกไปอีกหน่อยดิอย่าเอาติดกันหลายเออ ต้นนั้นต้นน้อยมาลายอยู่ดอกต้นนั้นดอก ดาวเรืองขุดเลย เอาลึกๆ
เดี๋ยวยังไปใส่
มี